ฉันว่าฉันว่าฉันว่าเข้าหูถูกตาเดิ่งไหมฉัน
ฉันว่าวันนี้ เป็นวันพระ เป็นวันที่19วันอาทิตย์เป็นวันพระเนาะ ฉันพอดีฉันเจอหนังสือเอาหนังสือเล่มหนึ่งมาอ่านหนังสือยุคนี้แหละ คารมปราชญ์ทุกศาสนา ก็เป็นศาสดาของศาสนาแต่ละศาสนา เขาก็ มี ความรู้แล้วก็เอามาเขียนเป็นข้อความเป็นเรื่องเป็นเรื่องไว้ ฉันก็มองเห็นอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในบางข้อความในบางศาสนาก็ เป็นความจริงแล้วก็เป็นประโยชน์ในบางศาสนาก็ยังยึดถือเรื่องของ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรบางอย่างอยู่อันนี้ก็พออ่านแล้วก็ต้องใช้ความเข้าใจอะไรอย่างนี้เนาะใช้ความเข้าใจจากตัวเราเองแล้วก็ พยายามที่จะทำความเข้าใจก็เลือกว่าจะเอาไหน อันนี้เดี๋ยวฉันจะมาลองฉันจะอ่านศาสนาเต๋าโดยอาจารย์ท่านอาจารย์เหลาจื้ออะไรเงี้ยเขียนไว้อยู่หลายหนาแต่ว่าจะพยายามเลือกอันไหนที่ ดีๆเจ๋งๆอ่ะอ่าน ก็น่าจะมีประโยชน์อะไรเงี้ยเนาะลองฟังเลย <laughs> จงอย่าโกรธผู้อยู่ในสมณเพศ เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่ไม่โกรธใคร จงตอบโต้ความโกรธด้วยความดี จงทำดีกับคนที่เกลียดเรา เขาบอกจงอย่าโกรธผู้อยู่ในสมณเพศ เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่ไม่โกรธ ในความหมายฉันคงจะหมายถึงว่า ใครก็ช่างที่อยู่ในสภาวะที่ไม่ได้โกรธใครเนี่ยฉันว่า คนลักษณะคนที่ไม่โกรธใครด้วยเขาเรียกว่าไม่โกรธด้วยจิตใจด้วยสำนึกอะไรเงี้ยด้วยเขาเรียกด้วยกระบวนการข้างในอ่ะคือไม่โกรธออกมาทางในอ่ะ ไม่ว่าจะการทำหรือไม่โกรธเลย ฉันก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นสมณเพศหรือเป็นคนทั่วไปฉันก็มองว่า ก็อย่าไปโกรธต่อผู้นั้นอย่าไปว่าเขาคนที่เขาไม่โกรธเราเขาไม่ว่าเราเราอย่าไปว่าเขาเพราะว่า ฉันรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าเราไปว่าเขาแล้วผลที่มันกระแทกเข้ามามันตีกลับมาจากพลังงานอะไรบางอย่างมาหาเราความร้อนรุ่มโอ้โหแรงมาก เรื่องนี้ก็เป็นโอเคอยู่ ทีนี้มี นักปราชญ์ย่อมไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของคำชม หรือคำตำหนิ เขารู้แจ้งเห็นจริงและไม่กลัวว่า จะเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ นักปราชญ์ความหมายนักปราชญ์ย่อมไม่ตกอยู่ในใต้อิทธิพลของคำชมหรือคำตำหนิอ๋อนักปราชญ์คือผู้รู้ผู้เข้าใจถ้าจะเป็นทางศาสนาพุทธก็ เป็นอาจารย์ผู้รู้ผู้ศึกษารู้แจ้งอะไรเงี้ยคือผู้รู้ มากๆรู้จริงอะไรเงี้ยรู้ได้จริงด้วยตนเองอะไรประมาณนี้หรืออาจจะ รู้จักเรื่องราวของศาสดา กล่าวมาพูดมาก็มาวิเคราะห์พิจารณาให้เกิดเห็นจริง ตามนั้นอะไรเงี้ยตามความเชื่อนั้นแล้วก็เกิดเห็นจริงได้ แล้วก็บอกว่านักปราชญ์ย่อมไม่ตกอยู่ใต้อิทธิพลคำชมหรือคำตำหนิ ก็คือว่าปกติแล้วไม่แล้วว่าเราจะเป็นคนดีหรือไม่คนไม่ดีเนาะพออยู่ในสังคมก็จะมีคนที่แบบ ชอบติทินนินทาอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเวลาที่เรา จะทำงานหรือทำอะไรที่มันเป็นความโดดเด่นหรือว่าเป็นความที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาก็จะแบบเอ้ยนั่นเป็นนั่นเนี่ยอันนี้มันก็ว่า <laughs> อันนี้คือเรื่องปกติของมนุษย์สังคมทั่วไปแล้วก็เข้าใจได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร อันนี้ เราควรช่วยคนที่ขาดแคลนและไม่ควรคิดถึงผลประโยชน์ คนดีจะอดออมเพื่อจะได้มีไว้ให้คนที่ขัดสน โอ้อันนี้มันจะไปในแบบ เราควรช่วยคนที่ขาดแคลนและไม่ควรคิดถึงผลตอบแทนคนดีจะอดออมเพื่อโอ้โหนี่ไปเฟลแบบมีความเมตตาสูงเลยนะ เมตตาสูงนะคือคำว่าคนดีจะอดออมเพื่อ จะได้มีไว้ให้คนที่ขัดสนหมายความว่าแสดงว่าคนนี่เขามีของไว้แต่เขาไม่ได้เก็บไว้เพื่อตัวเอง เก็บมีไว้เยอะๆแล้วก็เพื่อที่จะเห็นคนไหนลำบากขัดสนเขาจะไปแบ่งให้คนอื่นโอ้โหในข้อนี้ถือว่า เมตตาสูงมาก จงตอบโต้ความเกลียดชังด้วยความดี คนฉลาดจะไม่มีความเกลียดชัง แต่จะทำในสิ่งที่ดีเสมอ จะไม่ทะเลาะกับใคร ดังนั้นจึงไม่มีใครทะเลาะกับเขาและเกลียดเขา ก็ไม่ทะเลาะ คือไม่ทะเลาะใครก็ไม่มีใครเกลียดอะไรนะ ถึงจะมีใครเกลียดได้ ความที่เป็นคนฉลาดเขาก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะพูดจะเกลียดอะไรเงี้ย ก็ทำในความดีเลือกทำในองค์โอเค ความตายคือการกลับบ้าน คนดีและมีปัญญาจะไม่ได้รับอันตรายใดๆ แม้ร่างกายจะดับสูญไป อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่า เหมือนคนที่แบบค่ายฝึกแหละ ฝึกจิตมีสติมีปัญญามีภาวะพลังงาน พอเวลาตายไปก็ร่างกายก็เพี้ยนดับจิตใจก็ไปสภาวะอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ว่าไปตามเป็นตามความ ที่ใครจะเข้าใจนะ คนเป็นทั้งมนุษย์และเทพ ความเป็นเทพในตัว คนเป็นความถาวรและมีค่าอันประมาณไม่ได้ แต่ความเป็นมนุษย์ต้องตาย แต่เทพจะยังอยู่ไม่มีสิ้นสุด โอ้ คงจะหมายถึงประมาณว่า คำว่าเป็นมนุษย์ก็คงจะหมายถึงร่างกายนะ ร่างกายที่มองหยาบๆ ความเป็นเทพก็คงจะหมายถึงแบบสภาวะจิตใจพลังงานอะไรเงี้ย วิญญาณมันเนี่ย พอก็บอกว่าเป็นมนุษย์ต้องตายคือร่างกายมันต้องตายต้องสลายอะไรเงี้ย แต่ความเป็นเทพจะยังอยู่ไม่มีสิ้นสุด ความเป็นเทพคือหมายถึงวิญญาณหรือพลังงานที่มันอยู่กับเราที่มันจะไปออกจากร่างก็ไปหรือว่าฝึกสามารถฝึกได้ทำให้แตกสลายก็ว่าไป
หวังสร้างสวรรค์กับเธอ
อันนี้แหละ
ฝันของเธอ ไกลเกินกับฉันตรงนี้
ตัวของตนเองมีค่ายิ่งกว่าสมบัติของตน ดังนั้นคนมั่งมีต้องระวังอย่าสละตนเองให้ความมั่งมี ความมั่งคั่งที่ได้มาโดยทุจริตจะเป็นยาพิษให้แก่วิญญาณ โอ้โห อันนี้ก็ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือบอกว่าตัวของตนเองจะต้อง มันมีค่ามากกว่าสมบัติของตัวเองอ๋อคือร่างกายจิตใจมีค่ามากกว่าสิ่งของรอบข้างที่จริงอันนี้พอที่ว่า ทำความเข้าใจกันรู้ว่าสิ่งของรอบข้างก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดติดก็ควรเอามาใช้ธรรมดา เขาบอกคนมั่งมีจะต้องอย่าสละตัวเองความมั่งมีอะไรเงี้ย คนที่เขารู้ว่ามีของมีเรื่องคนที่ฉลาดแล้วก็จะไม่ทำงานมากหรือไม่ทำอะไรจนเหนื่อยจนทุกข์เพื่อที่จะอยากได้นู่นนี่มาอะไรเงี้ย และโดยเฉพาะ การ ทุจริตเนาะคือแบบเขาบอกความมั่งคั่งที่ได้มาโดยทุจริตก็คือจะเป็นยาพิษให้แก่วิญญาณก็คือมันว่า ก็จะเป็นกรรมนั่นแหละเป็นกรรมที่วิญญาณไปก็ยากอยู่ เราควรมีแก้วสามประการอยู่ในตัวคือ ความเมตตากรุณาความกระเม็ดกระเมและความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเมตตากรุณาความกระเม็ดกระเมและความอ่อนน้อมถ่อมตน
ใจ โอบกอดทอ
เราควรมีแก้วสามประการเมตตากรุณากระเม็ดกระเมอ่อนน้อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนที่ฝึกจิต ฝึกสภาวะที่จะให้ตัวเองเป็นคนที่ไม่โกรธใครเนี่ย การอ้อมน้อมถ่อมตนนี่เป็นการที่จะช่วยทลาย เขาเรียกอะไร ตัวตนเขาเรียกอะไรทิฏฐิ
บินผ่าน
อะไรสักอย่างจำไม่ได้ทิฏฐิอะไรสักอย่างที่เป็นตัวตนเนี่ย ความเป็นตัวตนเราความเป็นความเชื่อนะความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย จะช่วยเรื่องนี้ได้เพราะว่าพอเวลาที่ใครพูดอะไรมาหรือว่าเราเจอคนนั้นเราพยายามทำตัวเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมันเป็นคนที่แบบเป็นผู้น้อยอ่ะ ไม่เราจะมีสภาวะแบบไหนความรู้ไหนเรื่องสภาวะอะไรเงี้ยเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน
ถึงสวรรค์
ก็จะโอเคมันเป็นเรื่องที่
ไม่ถึงสวรรค์
โอ้ต้องทำความเข้าใจมันเป็นเรื่องที่ละเอียดฟังเฉยๆบางทีเรื่องอ่านเฉยๆบางทีคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนมันนะ เมตตากรุณาก็มีบางทีเราก็ฟังหรือว่าได้ยินก็แค่อ๋อมันเป็นมันเมตตากรุณาบางทีเราก็ใจแต่พอความเขาเรียกความลึกความหมายที่มันลึก ของการกระทำที่เราต้องกระทำเลยมันก็ต้องทำความเข้าใจที่มันลึกไปกว่านั้นมากกว่าความเมตตามากกว่าความอ่อนน้อมมันมีอะไรบางอย่างที่มันต้องทำความอดทนต้องทำความเข้าใจมัน อยู่ใจที่กลัวเราจะมีสภาวะที่มัน ที่อ่อนน้อมถ่อมตนได้จากสภาวะของเราจริงด้วยสภาวะคือมันทั้งพลังงานแล้วก็ตัวสติที่มันรู้ว่าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเพื่ออะไรยังไงเราไม่ใช่ทำเพื่อ สัญชาตญาณคือทำไปเลยโดยที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยเราต้องทำด้วยความรู้เหตุและผลของมันแล้วก็ต้องรู้มันมีทุกอย่างมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างไรหลักสองประการที่เป็นความจริงของศาสนาพุทธเนี่ยเอามาจับไว้แล้วก็เอาพิจารณากับแต่ละเรื่องมันก็จะใช้ในงานได้เข้าได้จริง บาปหนักที่สุดคือการยอมตัวไปตามความปรารถนาของตัว <laughs> อันนี้ก็คือความหลงแหละนั่นแหละเป็นลักษณะความหลงในศาสนาพุทธ แต่ว่าอันนี้รู้สึกจะเป็นศาสนา เมื่อกี้ฉันลืมตัวศาสนาเต๋า ลักษณะเต๋าแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วพอฉันอ่านไปพอรวมๆมากับศาสนาพุทธทั้งพระพุทธเจ้าก็ เหมือนว่าสรุปอะถ้าเข้าใจเรื่องนั้นปุ๊บพอมาอ่านเรื่องแบบนี้ก็อาจจะอ๋อ ก็จะสรุปมันคือความหมายที่มันลึกๆเข้า ครับ ใกล้เคียงกันแหละ
สวรรค์แท้จริงความสงบ
คนที่ยืนเขย่งเท้าเพื่อให้เหนือคนอื่น ย่อมยืนอยู่ได้ไม่นานคนที่พยายามก้าวให้ล้ำหน้าคนอื่นย่อมไปได้ไม่ไกล อันนี้ก็เข้าใจได้ง่ายก็คือว่าพยายามที่จะเก่งกว่าคนอื่นเหนือคนอื่นโดยการที่พยายามที่จะยืนเขย่งอะไรเงี้ยคือไม่ได้ยืนด้วยตัวเองไงคือพยายามหาของมัน หรือว่าหมายถึงว่าใช้คนอื่นอะไรเงี้ยลักษณะการเขย่งเท้าในความหมายก็คือหมายถึงว่า ไปเหยียบคอคนอื่นหรือว่าไปใช้คนอื่นทำไม่ได้ทำด้วยตัวเองไม่ได้ทำด้วยเท้าตัวเองไม่ได้ทำด้วยมือตัวเองแหละ อันนี้ก็จะพยายามเหมือนผมแต่ความจริงมันไม่มีไงเพราะไม่ยั่งยืนมันเขาบอกย่อมไม่ยั่งยืนย่อมยืนได้ไม่นานไงเพราะว่ามันไม่ใช่เท้าเราไม่ใช่แบบ การยืนที่เต็มที่ยืนที่เป็นความถูกต้องอะไรเงี้ย ก็ง่ายก็เข้าใจได้ง่าย
ยเมยให้วันเวลาล่วงผ่านไป หัวใจ
ทะเลสามารถเป็นแหล่งรวมของแม่น้ำทั้งหลายได้ ก็เพราะตั้งอยู่ในที่ต่ำอ๋อทะเลสามารถ เป็นแหล่งรวมของแม่น้ำทั้งหลายได้ก็เพราะตั้งอยู่ที่ต่ำฉะนั้นจึงเป็นแหล่งรวมของแม่น้ำทั้งหลายทะเลคือมันอยู่ที่ต่ำ เมื่ออริยบุคคลจะอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าราชจะต้องทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน
ความปวดร้าวในใจ
เป็นแหล่งรวมแม่น้ำทั้งหลายเข้าไปรวมกันทะเลแต่ว่าพระสุธาก็รวมกันไม่ว่าคนจะดีไม่ดีเก่งไม่เก่งก็ต้องรวมอยู่ในสังคมอยู่ในพื้นดินเหมือนกัน เมื่ออริยบุคคลจะอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าราชจะต้องทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนอ๋อหมายความว่าแสดงว่า เนี่ยเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องความเมตตาอะไรนะแก้วสามประการสำหรับตัวมีความเมตตาอะไรนะเมตตากรุณาแล้วก็แล้วก็เมตตาแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่เขาเขียนในข้อหนึ่งว่า คือถ้าเราจะเป็นอริยบุคคลหรือเป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่นโดยความคิดโดยความจิตใจแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน <laughs> สุดท้าย
ให้หัวใจ ยึดมั่นศีลธรรมไว้ คนทุกคนรักตัวมีหัวใจ มีสิทธิความ
นักวิ่งที่ดีไม่ทิ้งรอยฝีเท้าให้ปรากฏ คำพูดที่ดีไม่มีช่องให้ใครทักท้วง นักคำนวณที่ดีไม่ต้องใช้ลูกคิด ประตูที่ปิดดีไม่ต้องใช้ลูกกลอน ปมที่ผูกดีไม่ต้องใช้เชือก คนดีเป็นครูของคนชั่ว คนชั่วเป็นบทเรียนของคนดี อันนี้ก็มีเรื่องราวที่โอเคอยู่ โอ้ทีนี้เป็นคงจื้อแหละเมื่อกี้ท่านนาเตาหมดแหละ ก็โอเคฉันว่าโอ้นี่โอ้10 กว่านาทีก็ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ฉันก็ลอง ใช้วิธีในการเอาหนังสือข้อความดีๆก็มาคุยมาอ่านดูยังไงฉันจะทำอีกไม่รู้จะทำแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามในเด้อขอบคุณครับ
หัวใจกลางใบผลักเรือของเรา ผ่านคลื่นลม ผ่านความคืนคม ระทมมันเนิ่นนาน